อ่ะครับสวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Honkai Impact 3 แล้ววันนี้ผมก็จะมาสุ่มตัวละครตัวใหม่นะครับผมนั่นก็คือ Mobius นะครับน้องงูของเรานั่นเองนะครับผมระดับ S Rank จากกลพลังโจมตีถือว่าสุดยอดเลยทีเดียวนะฮะสร้างความเสียหายสายฟ้านะฮะสุดจัดต้องบอกเลยว่าถ้าเทียบกับเมย์ก็ถือว่าสูสีกันนะฮะสูสีกันเลยทีเดียวนะเนื่องด้วยจากพลังนะพลังที่อลังการมากนะสุดๆนะพลังโจมตีและ burst damage และเป็นตัวตีระยะไกลนะฮะตีระยะไกลเน้นอัมพาตด้วยนะครับผมตีไกลตีเร็วตีแรงนะครับสุดจัดเลยตัวนี้นะต้องมีไว้ในครอบครองนะฮะเพราะฉะนั้นนะจัดไปนะ10 ครั้งแรกนะครับผมตาดาโอ้อัมเบโรสเปิดมาก็ตัวละครเลยนะครับผมโอ้แต่ไม่ S นะเปิดมา S นี่จะตกใจมากโอ้ได้หินเพียบเลยเศษผนึกโอ้จะได้หรือเปล่าไม่รู้นะฮะใจหนึ่งก็คิดอยู่ว่าสุ่มดีไหมตัวนี้นะเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเก็บไว้รอตัวหน้าตัวในอนาคตอะไรเงี้ยมันอาจจะมีตัวที่แบบโอ้แจ่มๆก็ได้นะอะไรแบบนี้เฮ้ยโอ้โหมาแล้วครับผม My Night นะครับผม My Night Midnight นะโอ้มาอ่านอะไร My นี้ Midnight นะครับผมเที่ยงคืนนะเฮ้ยโอ้โหเฮ้ย <laughs> เฮ้ยโอ้โอ้โหผมนี่มันเทพเจ้าแห่งดวงจริงเลยโอ้โห Infinite Ouroboros นะครับอ๋อเฮ้ยโอ้โหสองตัวรวด <laughs> อ้าวอือหือเทพแห่งดวงนะครับอะไรจะขนาดนั้นโอ้โหสุดจริงๆนะ ไม่มีอาวุธไม่ได้แล้วไหมล่ะ สูตรเดิมนะครับผมสูตรเดิมนะ เราจะมาที่คัดพิเศษกันนะครับ สังเกตว่าจะมีเสบียงอะไรนะ ไหนนะไปไหนแล้วล่ะ อุปกรณ์เสริม มีตัวละครเสริมแล้วก็อุปกรณ์เสริมนะครับแต่อุปกรณ์เสริมเนี่ยจะการันตีให้เรานะใน50ครั้ง แต่เราไม่เลือกนะครับเราเลือกคัดพิเศษนะคัดพิเศษคัดมาเฉพาะเลยนะ โอเค เปอร์เซ็นต์ก็จะออกเยอะกว่านะครับออกเยอะกว่านะตรงเรทกว่านะครับแต่จะ เขาเรียกอะไร มีโอกาสออกซ้ำนั่นเองนะ เพราะงั้นมาลุยกันเลยนะ ใครที่แบบว่าเพชรน้อยจริงๆแล้วอยากได้จะได้อะไร แล้วอยากจะได้ของครบนะ แนะนำให้มาสุ่มคัดพิเศษแบบผมนะ เพราะว่าคุณจะได้ ครบเลยนะ อาจจะเกินด้วยซ้ำนะ เพราะมันค่อนข้างตรงเรทนะผมว่า อีก10ครั้งนะครับ มันค่อนข้างตรงเรทพอสมควรนะ ไม่ใช่ว่าไม่ตรงเรทเลยนะ ไม่ใช่ว่าตรงอย่างเดียวหรือ ยังไง ไม่ใช่ว่าจะตรงตลอดนะก็มีไม่ตรงเรทบ้างอะไรอย่างนี้ แต่ส่วนใหญ่นะครับ ก็ออกนะครับ ตรงเรทแต่ไม่รู้ได้ชิ้นไหนนั่นแหละ นะก็สุ่มไป ถ้าออกชิ้นกลางนะครับผม ก็เราสามารถเปลี่ยนใจได้นะ เปลี่ยนใจได้หมายความว่า ออกแล้วนะครับเปลี่ยนใจได้หมายความว่า <laughs> ออก2อัน <laughs> ลืมไปแล้วพูดอะไร เห็นไหม มัน <laughs> ออกซ้ำได้นะซ้ำได้จริงๆ ถ้าเราย้อนกลับไปโอ้ยหาเสบียงไม่เจอ เห็นไหม ถ้าเราจะลักไก่มาสุ่มเสบียงเนี่ย มันจะไม่กาให้เรา เราจะเริ่มใหม่ตั้งแต่สุ่มได้อาวุธ อะไรอย่างนี้ มันเรียงหรือเปล่าไม่รู้มันไม่น่าเรียงนะครับ คือมันจะสุ่มมาเลย แต่ว่ามันจะไม่ออกซ้ำนั่นเองนะอันไหนที่ได้แล้วนะมันจะกาทิ้งให้เรา แล้วพอครบการันตี50เนี่ย มันก็จะออกชิ้นที่เรายังไม่ได้นะ แบบเนี้ยเห็นไหม มันตรงเรทสุดๆนะครับ แต่ว่ามันก็สุ่มเสี่ยงตรงที่ว่ามันจะออกไม่ตรง ออกได้ซ้ำบ้างอะไรอย่างนี้ โอ้โห ผมได้ครบเซตเลยเนี่ย ผมมีชิ้นกลางชิ้นหนึ่ง คุ้ม คุ้ม บอกเลยคุ้ม คุ้มนะครับ คุ้ม อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ชิ้นกลางนะ ต้องมาแล้วนะ โอ้ เอาบท โอ้โห ชิ้นล่างนะครับ เห็นไหม เห็นอะไรหรือยัง ถ้าเราได้อีกชิ้นหนึ่งอะ เรามาบ่ออธิษฐานเลยนะครับ เรามาบ่ออธิษฐานเลยนะครับ ได้แน่นอนนะ เพราะงั้นนะฮะ ถ้าตรงเรทอีกรอบหนึ่งนะ เราก็ได้ครบเซตนะครับ ถือว่าเยี่ยมนะ โดยส่วนใหญ่แล้วจะออกครบนะฮะ เชื่อผม เฮ้ย ยัง เฮ้ย <laughs> อาวุธเชยเลย โอ้ เอาอาวุธมาแลกได้ไหมเนี่ย เหมือนจะเกลือนิดนึงนะ อีกรอบนึงแล้วกัน ต้องได้ดิ ปัดโธ่ 10 รอบสุดท้าย โอ้เพชรไม่พอนะ อาวุธออกรัวๆนะ เฮ้ย <laughs> โอ้โห ยังมีดวงนะ ยังมีดวงอยู่
今日の任務は全部クリア。さすがね。褒めてあげる。
อ่ะก็เป็นไปตามคาดนะ เพราะว่า มันเป็นอย่างนี้แหละครับผม มันเป็นอย่างนี้แหละ ผมนี่มันก็ยังเป็นเทพแห่งดวงอยู่นะ มีตัวก็มี อาวุธก็มี ตึ๊ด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 โอ้โห
私は安くないぞ。
ตัวก็ได้ตัวนี้ก็ได้
私を探しているの？かわいいラットさん。
โอ้โห3ชิ้นเลือกเอาเลยว่าจะใส่ชิ้นไหนเนี่ย มีเยอะแยะไปหมด เดี๋ยวเราก็เอาอันที่ซ้ำนะไปย่อยซะ ไปย่อยแล้วก็ เอามาอัปเกรดนะ เป็นระดับ เขาเรียกอะไรนะ ผมก็ลืมชื่อละ แปรรูปอะไร ผลิตอาวุธ สร้างเป็น6ดาวนะครับสร้างอาวุธเป็น6ดาว ก็เอาอัน2อันนะไปแปรรูปแล้วก็จะได้เลื่อนขั้น2ขั้น สบายๆนะ ใครมันทำอะไรโอ้เสียงดัง ไม่มีอะไรทำเลย ชิ้นกลางเอ้ยชิ้นบน ชิ้นกลาง1ชิ้นแล้วก็ชิ้นล่าง2ชิ้น บ่อยนะผมเจอแบบนี้บ่อยนะ ส่วนใหญ่จะได้ครบ เซตนะ3ชิ้นแล้วก็ได้เบิ้ลอีกชิ้นหนึ่งนะจะเป็นอย่างนี้บ่อยบ่อยมาก ส่วนการันตีเนี่ยถ้าได้การันตี ไม่ใช่ส่วนเสบียงที่มัน มีการันตีให้เนี่ย ส่วนใหญ่มันจะล่อการันตีเราอันนี้พูดเลยนะ ล่อ <laughs> การันตี อย่างน้อยอ่ะมันมีชิ้นหนึ่งไง มันต้องมีชิ้นหนึ่งแน่ๆ ที่มันจะล่อก็โอ้ย ใครมันเคาะหาอะไรวะ
進化の醜さを見たからこそ、本当の意味で命の美しさがわかるの。進化の醜さを見たからこそ、本当の意味で命の美しさがわかるの。
อ่ะตัวไหนที่ ไม่ได้คิดว่าจะได้ครบนะมันก็ได้ครบนะ ผู้มากระดวงนะผู้มากระดวง ก็ถ้าอยากได้แบบผมนะก็เอาไปทำตามนะ รับรองว่าได้แน่นอนนะไม่ต้อง คิดอะไรมากนะ <laughs> เว้นแต่ว่าคุณจะมีดวงเหมือนกันกับผมนะ คุณก็ทำได้แน่นอน <laughs> อ่ะ โอ้ ยังไม่ได้เตรียมพร้อมเลย เตรียมพร้อม วัตถุดิบพอไหมโอ้เราเบิกได้วัตถุดิบ โอ้เป็นธรรมเนียมของผมนะเวลาที่ ถ้าได้ของครบเอ้ยถ้าได้ถูกแล้วถ้าได้ของครบครบเซตอะไรเนี่ย ผมก็จะเอาให้ตันด้วยนะ กลายเป็นธรรมเนียมอย่างหนึ่งนะ มันต้องสุดนะสุดทุกอย่างยกเว้นแรงนะที่ไม่สามารถทำเป็น Triple S ได้นะ ก็จำกัดอยู่แค่อย่างเดียวนั่นแหละ เลื่อนให้ตัน โอ้ได้อยู่มั้งได้อยู่ พออยู่ ยังไม่5ดาวเลย มาโปงมาพอเลย อุ้ย เกลี้ยงเลยอะ สูตรเลยอะ โอ้โหหมดทุกอย่างวัตถุดิบ ตัวละครและสิ่งอัญเชิญสร้างความเสียหายไฟฟ้าเพิ่มขึ้น 45% และความเสียหายที่ได้รับจากศัตรูลดลง 30% โอ้ สุดจัด นี่มันอะไรกันครับเนี่ย มันจะแรงไปไหน เฮ้ย ซื้อดิครับโอ้โหบ้านรวย บ้านรวยนะผมไม่ได้รวยนะบ้านรวย บ้านรวยแล้วเอาตังค์ไปเยอะ ค่าชงค่าเช่าเนี่ย8 ชิ้น โอ้โหทุ่มสุดๆ ชิ้นนี้เนี่ยมันดีจริงๆนะ ถ้าเปิดอีกสักหน่อยนี่มันจะดีจริงๆนะ โอเคนะผมครบ5ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สติ๊กมาครบแล้วอาวุธต่อบ้างดีกว่านะ โอ้เราสามารถอัพ ยัง นึกว่าจะอัพข้ามขั้นได้เลยอะไรอย่างงี้เวอร์วังจริงๆเลย โอ้เช่นเคยนะวัตถุดิบไม่พอนะ
今日の任務は。
เอางี้ดีกว่า ทุกคน โอ้ยลั่นโอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวค่อยถ่ายนะเราอัพเต็มตันก่อน เอางี้ดีกว่า เอางี้ดีกว่า อุ้ยได้แค่5ชิ้นเอง <coughs> แดนสวรรค์ โอเคแดนสวรรค์ ได้มา6ชิ้น อึ๊บ คลังอาวุธ ได้มาอีก10ชิ้น โอ้ อันนี้ได้นะ จะหมดแล้ว เอาแม็กรอบหนึ่ง โอ้โหตัน เกลี้ยงทุกอย่าง ตันนี่หมายถึงทางตันนะทางตัน ทางตันครับผม เอาไงดีเว้นไอ้นั่นไว้ก่อนแล้วกัน เอาอันนี้ก่อนหมดแล้วไม่มีเหลือแล้วไม่มีจะใช้แล้ว เลื่อนขั้นกัน
ウエポンアップグレード。
มีวัตถุดิบโหดนะ มีแกนในการอัพคริสตัลฮองไกนี้มีพร้อมนะฮะ แต่วัตถุดิบย่อย กลับไม่มี คืออะไร
ウエポンアップグレード。
จริงๆผมเตรียมคริสตัลไว้อัพ อาวุธของดูแรนดอลนะ เพราะว่า โอ้อาวุธ6ดาวคือแบบแจ่มมากอะออร่าแบบสวยงามมากอะ ก็ยังไม่มีนะครับ แต่ว่าพอได้อันนี้ก็ ใช้เลยนะ ก็ไม่ใช่คนงกอะไรนะครับ โอเค โอ้มีดีว่ะไปสร้างได้เลยกดไปสร้างนะครับ เรารู้กันอยู่นะว่ามัน <coughs> ไม่พอนะครับ ทำไงครับทุกคน ติดตั้งแล้ว ล็อกตัวนี้ทำไม ทำไมไม่อัพอัดชิ้นที่มันล็อก <laughs> โคตรพลาด ว้า จะทำอะไรเนี่ย สับสนไปหมดแยกส่วน ไม่ใช่แยกส่วนแปลงรูป อันนี้นะ ก็ได้2อัน ไปหาวัตถุดิบมาก่อน โอ้ไม่งั้นก็ได้3อันแล้ว โอ้แต่วัตถุดิบก็ไม่พอเหมือนเดิม แยกส่วนนะครับ กลืนกินเข้าไป ไปร้านค้านะครับผม สำหรับมือใหม่ที่เข้ามานะแล้วงงนะครับผมก็ ไม่เป็นไรนะ งงต่อไปนะครับ ว่าทำอะไรอยู่ งงว่าทำอะไรอยู่ กดรับนะ เป็นวิธีที่ง่ายดายมาก ในการที่เราจะหา ไปร้านอุกกาบาตครับผม ใช้จนเหลือ800ก็ จบแล้วนะ หมดสิ้นนะ สร้างครับผม สร้างเลย ใส่ชิ้นนี้ไปก่อน สร้าง จะสร้างให้ได้เลย สร้างทีสักที นั่นแหละล็อก เรียบร้อย ทำได้ครับ เนี่ย อาวุธดูแลนโดสุดจัด ไม่เป็นไรเอาชิ้นนี้ก่อน เดี๋ยวดูแลนโดเดี๋ยวตามไป ใจเย็น ใจเย็นพี่น้อง เอ้ยเราจะอัพทำไมล่ะเนี่ยโอ้ ผิดอันผิดอัน เปลี่ยนอันก่อน สับสนเมื่อกี้ อันนี้เป็นสีดำแล้วนะ ตอนแรกก็เป็นสีดำนะ แต่ตอนนี้เป็นสีดำกว่านะแล้วก็ สีเขียวด้วย ว้าว กดเลื่อนขั้นดูซิ เรายังขาดอยู่อีก18บวกกับ29โอ้เราควรถอดใจกับร้านหินอุกกาบาตนะเพราะว่ามันไม่สามารถช่วยเราต่อได้แล้วนะ รวมถึงร้านนี้ด้วย ร้านค้าหอพัก โอ้โหชิ้นเดียวยังไม่ได้เลยได้อยู่ชิ้นหนึ่ง คลังอาวุธโอ้ได้คลังอาวุธ55 25ขาดอีก4ร้านอาจารย์ ไม่อยากจะพึ่งอาจารย์สักเท่าไหร่นะ ร้าน BP โอ้โหทำไมหมดเกลี้ยงเลย ความทรงจำ ความทรงจำ เฮ้ย ได้อยู่มั้ง เออว่าได้10 อัน Infinite ข้อสอบ เปิดเป็นระยะ ระยะ ก็เล่นเอาไปหมดแล้ว กิจกรรมธรรมดา รอเปิดหรือจะเปิดเลยก็ได้แต่มันก็ไม่มีเหมือนเดิม จบสิ้นแล้วนะครับผมสำหรับ Mobius ของเรา จบสิ้นแล้วครับทุกคน พูดสิ ป้าป่ะพูดสิ น้องบอง ทำไมไม่พูด น่าจะพูดใน แพทหน้านะครับผมหลังอัปเดตนะ ก็คือหลังอัปเดตนะหลังเขาอัปเดตนะเพราะว่าตอนนี้ยังแข็งเทออยู่ เหมือนอาริเซียตอนแรกๆนะ ยืนนิ่ง เป็นหินเลยนะตอนแรก
火を追う英傑第2。
ก็ เนี่ยแบบนี้เลย หลังอัปเดตเสร็จ
私みたいに綺麗な子がいっぱい。
พู ดแล้วนะ เราไม่ต้องแบบว่าทำอะไรเลยนะแค่ออกมา น้องก็พูดแล้วนะ มีวิธีไหมมีหนึ่งวิธีนะครับ ปืบ โอ้โหมาจากไหน ว้าวเป็นหมื่น โอ้นี่มัน โอ้โห 30,000 โอ้ใจเย็นใจเย็น 30,000เหรอโอ้โหใจเย็นใจเย็น โอ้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 
ラットさん、私と楽しいことをしてみない？
อัพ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  เฮ้ยได้ได้ได้ ได้เปล่า55 25เอาเท่าไหร่นะ30 11 55 25อ่ะ โอ้โหเหลือเหลือครับทุกคน เหลือเหลือครับ
ウェポンアップグレード。
อัพผิดชิ้นนะไม่งั้นก็ ผมบอกเลยมีตันนะวันนี้มีตันแน่นอน เห็นไหมเนี่ย แลกอาวุธ1ชิ้นนะฮะ ไปแลก อุกกาบาตมาเพิ่มอีกได้แน่นอนนะ ปะโถแต่ล็อกผิดชิ้นไงนะโอ้ย นะไม่งั้นตันไปแล้วนะ ก็ประมาณนี้นะผมก็ ตันทุกอย่างนะครับ ยกเว้นอาวุธนะ ต่อให้อัพได้ขั้นหนึ่งก็ยังไม่ตันเหมือนเดิมนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เพิ่งอัพของอาริเชียไปนะก็คือตันหมดแล้ว
私に会いたくなった？このエリシア、
นะ
いつでも期待に応えるわ。
ก็คือ เกินน้ำลายเลยทีเดียวนะ
命は死によって進化し、
ไม่สามารถหาได้ไวกว่านี้แล้วนะผมบอกเลย
新生するの。
นะ ถ้าไม่เติมก็ทำไม่ได้แล้วล่ะ นะนี่ก็ไม่เติมละ นี่ก็ไม่ได้เติม <laughs> จะอดเลยสักหน่อยแต่นี่ก็ไม่ได้เติมเหมือนกัน โอเคครับสำหรับนี้ก็ ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
よく他の子と館長の話をするわ。内容、知りたいの？